สวัสดีครับพบกับผมแบกเลนเดินทาง คลิปนี้ก็จะพาทุกท่านไปชมเส้นทาง จากศาลาดุสิต ออกไปยังปากทางนะครับ ซึ่งตอนขาเข้าเนี่ยฝนไม่ตกครับ แต่ตอนที่ผมออกมานะครับ ฝนตกไปแล้วแล้วก็ค่อนข้างแรงครับ เพราะว่าน้ำนี่ไหลเต็มถนนเลย ที่เห็นในคลิปเมื่อกี้คือรถผมหมุนนะครับ ก็คือพยายามที่จะ วิ่ง เข้าร่องแหละแต่ด้วยความที่ร่องมันลึกก็เลยตั้งใจจะค่อมนะครับ ทีนี้พอจะค่อมเสร็จรถมันลื่น ก็เลยหมุนไปรอบนึงขวางถนนเลย ยางที่สมควรจะใช้นะครับ ก็คือเป็นยาง AT แบบในรูปนะครับ อย่างเงี้ยแนะนำเลยสำหรับคนที่ชอบท่องเที่ยวแนวธรรมชาตินะ แต่ของผมเนี่ยเรียกว่าพลาดไปนิดนึงก็คือ คิดว่าตัวเองเนี่ยจะ ไม่มาเที่ยวเจอฝนตกแบบนี้ แต่ก็ลืมไปว่าตัวเองเนี่ยชอบเที่ยวธรรมชาตินะครับ ทริปนี้ก็เลยเจอเต็มๆเลยครับ ยาง HT ลุยโคลนดินหนังหมู บอกตรงๆว่าลื่นมากครับ ผมคิดถึงยาง AT เลย ตอนที่ผมแบบลุยแล้วลื่นอ่ะ เพราะว่ายาง AT เนี่ยมันให้ความมั่นใจที่ดีกว่า ในการที่จะเกาะถนนแบบนี้ในการที่จะตะกุยดินแบบนี้นะครับ เพราะยาง AT เนี่ยเวลาเอานำไปลุยเนี่ย ดินมันจะเต็มร่องยางเลย แล้วทำให้ ดอกยางของเราอ่ะไม่มี และถ้าเกิดเราต้องการตะกุยนะครับ มันตะกุยไม่ได้ครับ อันนี้คือข้อที่น่ากังวลนะครับ ถ้าสังเกตเห็นก็จะเป็น รอยรถ ผมไม่แน่ใจว่ามีรถก่อนหน้านี้ที่ออกไปอย่างเช่นคันซูบารุนะครับ เจอหรือเปล่าหรือเขาหนีฝนทันนะ แต่ที่แน่ๆผมเป็นคันสุดท้ายที่ออกมาจาก ทุ่งนางพญาเมืองเลนนะครับ แล้วก็มาเจอ ถนนเปียกที่ตรงศาลาดุสิตเนาะ ในการขับครั้งนี้นะครับ ก็ เลือกลงเป็น 4L กันเลยนะครับ 4L แล้วก็ใช้โหมดของ โหมด Mud and Slow คือโหมดโคลนแหละพูดง่ายๆใช้ว่าโหมดโคลนนะครับ มันดียังไงเมื่อใช้โหมดนี้นะครับ มันกำลังเครื่องเนี่ยมันจะหน่วง มากขึ้นกว่าเดิม แล้วก็ให้รถเนี่ยเหมือนจะมีกำลังมากขึ้น มันจะต่างจากโหมด gravel นะครับ รูปมันขึ้นมาพอดีขอพูดถึงในรูปก่อน ในรูปเนี่ย ถ้ารถคุณเป็นกระบะขับเคลื่อน2ล้อนะครับ ยังต่ำนะ ก็น่าจะมีระบบ ASC TCL หรือมันก็คือระบบ การลื่นไถลการล้อฟรี สิ่งเนี้ย เราควรจะมีมาตั้งแต่ซื้อรถเลย และในปัจจุบัน ผมคิดว่ารถหลายๆรุ่นหลายๆยี่ห้อเนี่ย ให้มาตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นแล้ว แต่บางค่ายเนี่ย รุ่นเริ่มต้นไม่มีให้ จะมีให้ตั้งแต่รุ่น กลางเป็นต้นไปนะครับ ถ้าใครซื้อรถใหม่แนะนำว่าต้องมีระบบนี้ด้วยนะครับ การที่ผมใช้เป็นขับเคลื่อน 4L เนี่ย สิ่งหนึ่งที่ต้องแลกก็คือว่า ระบบ การลื่นไถลมันจะไม่ทำงาน หรือระบบการล้อฟรีนั่นแหละครับ มันจะไม่ทำงานดังนั้นเนี่ย มันก็อาศัยการขับขี่ ที่ระมัดระวังขึ้นกว่าเดิม แต่มันมีความมั่นใจ เหมือนกัน เพราะว่าการที่เราขับ 4L เนี่ยในการลุยทางแบบนี้เนี่ย เวลาเกิดอุปสรรคขึ้นมานะครับ มันก็ ช่วยให้เราเนี่ย ผ่านอุปสรรคได้ง่ายขึ้นนะครับ ถามว่าทำไมไม่ใช้ 4 High ก็เพราะว่าผมไม่ได้ใช้ความเร็ว ในการที่จะต้องเร่งเพื่อปั่นสลัดโคลนเพื่อปั่นหนีบ่อโคลนอะไรเงี้ยครับ ผมก็คือใช้ความเร็วแค่ประมาณ ตอนนี้น่าอยู่แค่ 10 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่านั้นเอง เรียกได้ว่ามันตื่นเต้นมากนะครับ เพราะว่าอย่างที่ว่านะครับ ตัวยางที่เป็นยาง HT เนาะผมจะพูดไม่จบ ยาง HT เนี่ยเมื่อดินเนี่ย มันเกาะที่ยางแล้วมันไม่มีตะกุยอ่ะ โอกาสที่มันลื่นนะครับ มันมีสูงมากมันมีสูงมาก แล้วถ้าสมมุติเราไปเจอ ร่องดิน มันจะไม่มีดอก ที่จะตะกุย ในร่องนั้นเลย นะครับ ถ้าพูดถึงในหมวดขับเคลื่อน2ล้อล่ะ มาเจอในทางแบบนี้ จะรอดไหม ผมก็ต้องตอบว่า มันก็ไปได้นะครับ ไปได้ อย่างที่ผมเกริ่นไว้ก็คือต้องมีระบบ traction control ขั้นต่ำเนาะ limited slip หรือ diff lock นะครับ เป็นอาวุธเนาะ แต่ diff lock ส่วนใหญ่เนี่ยจะเอาไว้แบบติดจริงๆเขาถึงจะใช้ ถ้าลุยทั่วๆไปเนี่ยก็จะเป็น limited slip เนี่ย น่าจะลุยได้ทุกสภาพพื้นผิวถนนดีกว่า เพราะว่า limited slip มันจะทำงานที่ ถนนลาดยางได้ด้วย แต่ diff lock เนี่ยเขาจะเน้นที่ เดินหน้าตรงเดินหน้าตรงแล้วก็แบบล้อแขวนลุยหนักอะไรเงี้ยนะครับ แต่ข้อสำคัญเลยสำหรับระบบขับเคลื่อน2ล้อถ้าเกิดมาในทางแบบนี้นะครับ ก็คือ คุณจะวิ่งช้าเหมือนผมเนี่ยก็อาจ จะยากนิดหนึ่ง ยากตรงไหนครับ ยากตรงที่ว่าถ้าสมมุติว่าล้อคุณไปตกร่อง ล้อหน้านะ ล้อหน้าไปตกร่องเนี่ย บางทีมัน หรือขับเคลื่อน2ล้อที่มี limited มี traction มี diff lock เนี่ยผมคิดว่าผ่านไปได้แน่นอน ดังนั้นถ้าท่านใดที่ใช้ระบบขับเคลื่อน2ล้ออยู่และชอบท่องเที่ยวในพื้นที่ลักษณะทางแบบในคลิปนะครับ ก็แนะนำว่าให้ไปใส่เฟือง Limited หรือเฟือง Diff Lock นะครับ ถึงแม้ว่าท่านจะมี Traction Control แล้วก็แนะนำให้ไปติด แล้วก็อย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือ winch นะ เอาจริงๆนะ winch เนี่ยมันสำคัญยิ่งกว่า diff lock ซะอีกนะในบางสถานการณ์เนี่ย winch มันช่วยให้เราเนี่ยเอาตัวรอดได้ดีกว่า แต่ถึงกระนั้นนะครับ การจะใช้ winch ได้เนี่ย บริเวณเส้นทางของเราก็จะต้องมีต้นไม้ด้วยนะ ไม่ใช่ว่าเฮ้ย เอาติด winch ก็พอไอ้ระบบขับเคลื่อนก็ไม่ต้องใช้หรอกเอา winch นี่แหละช่วยดึงอะไรเงี้ย แต่พอเราไปเจอเส้นทางจริงบางทีมันไม่มีต้นไม้ครับ จะไปเกาะที่ไหนก็ไม่ได้ ดังนั้นในพวกระบบเฟืองต่างๆเนี่ย มันก็มีความสำคัญเช่นกัน ดังนั้นน่ะถ้าพูดทั้งหมดทั้งมวลเลยก็คือ ไปใส่มาทั้งสองอย่างไปทำในเรื่องเฟือง ไม่ว่าจะเป็น limited หรือ diff lock ก็ใส่ winch ด้วยก็ดีอย่างเงี้ยครับ มีทั้งสองอย่างเลยนะครับ เห็นเส้นทางง่ายๆแบบนี้นะครับที่เห็นนะ บอกจริงลื่นมาก ที่ขับอยู่นี่คือท้ายปัดด้วยนะ แต่มันปัดแบบไม่เสียอาการเนาะแต่รู้สึกได้เลยว่าช่วงหลังเนี่ยช่วงล้อหลังเนี่ยปัด แล้วก็บางช่วงเป็นลื่นเลยครับ ลื่นเพราะว่า ฝนตกใหม่เนี่ย พื้นถนนโคตรลื่น ลื่นจริงๆ ถึงแม้มันจะไม่ถึงกับโคลน แต่ด้วยความที่พื้นผิวของมันเนี่ยเป็นดินที่เขาเรียกดินเลยนะ ดินลักษณะดินทรายที่พอเจอฝนแล้วมันจะเปียกแล้วมันจะเป็นโคลนนะครับ มันก็จะทำให้เกิดคำว่าดินหนังหมูขึ้นมา มันก็เลยทำให้รถเนี่ยมันลื่นสไลด์ได้ง่าย อันนี้เรียกว่า โชคดีนะครับที่ทริปนี้ผมเนี่ย เอาตัวรอดมาได้ ไม่ใช่เพราะว่าผมเก่งหรืออะไรนะครับ แต่ว่ารถเนี่ยมันมีระบบช่วยเหลือที่ค่อนข้างเยอะนะที่ให้มา ก็ถือว่าเพียงพอแล้วล่ะ เพราะว่าระบบที่ให้มาเนี่ยมันคือระบบที่ เรียกว่ารถ ควรจะมีนะครับ ขอไล่เรียงก็คือเป็น traction control ASC เรื่องเท่าไหร่เนาะอันเนี้ยสิ่งที่ควรให้มาแล้วก็ ระบบ ขับเคลื่อน4ล้อที่มีมาให้ทั้งโหมดต่างๆนะครับ คือแค่นี้สำหรับผมเนี่ยรถในปัจจุบันเนี่ยมันก็พอแล้ว ในส่วนที่มันเพิ่มเติมเข้ามาก็จะเป็นพวกเซ็นเซอร์รอบคัน กล้องหน้า อะไรพวกเนี้ยซึ่งมันก็จะแตกต่างกันไปตามรุ่นตามยี่ห้อที่เขาจะให้มานะครับ ถ้าใครใช้ค่ายอเมริกันเนี่ย ค่ายอเมริกันอ่ะ ก็คือใช้ค่าย F อ่ะ ออปชันพวกนี้มันก็จะลูกเล่นเยอะกว่าค่ายอื่นๆนะครับ แต่ก็ใช่ว่าค่ายอื่นที่มีมาให้เนี่ยมันใช้งานไม่ได้ อย่างเช่นค่ายอีกค่ายหนึ่งเนี่ยเจ้าตลาดเนี่ย ออปชันมันก็ไม่ได้แบบเยอะเท่าเขา แต่ว่าที่มันให้มาเนี่ยเหมือนที่ผมใช้อยู่เนี่ยมันก็พอๆกันแหละ ก็สามารถที่จะใช้งานได้ แต่สิ่งสำคัญที่มันทำให้ขับง่ายขึ้นนะครับ ที่ผมมองนะเรียกว่าเป็นข้อดีแล้วกันที่อยากให้หลายๆค่ายใส่มาตอนนี้แล้วก็ใส่มาแล้วแต่มันยังไม่ทุกค่ายนะครับ พูดถึงมิตซูก่อน มิตซูเนี่ยให้ Limited Slip มาด้วย รุ่นใหม่ให้มานะครับ อันนี้คือเป็นเรื่องที่ดีนะ ผมไม่แน่ใจมันเป็นเฟืองหรือมันเป็นระบบในการควบคุม Limited Slip ของมิตซูตัวใหม่ แล้วก็ Rough Terrain Mode ของ Isuzu Isuzu ให้ Rough Terrain Mode มา เอาจริงๆไหม ขับเคลื่อน4ล้ออ่ะที่มีตอนเนี้ย ถ้าไปติดแล้วเขามี Rough Terrain Mode คันที่มี Rough Terrain Mode โอกาสที่จะผ่านอุปสรรค ก็มีมากกว่าคันที่ไม่มีนะครับ เนี่ยนะแต่ของ Ford เนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันมีลูกเล่นอะไรเพิ่มเติมขึ้นจากนี้ไหมเพราะว่าค่ายเนี่ยผมอ่ะยังไม่เคยได้สัมผัสเนาะยังไม่เคยได้สัมผัสค่ายนี้ แต่กำลังจะบอกว่าเราปฏิเสธไม่ได้เรื่องของเทคโนโลยีที่มันเข้ามานะครับเพราะว่าผมเคยไปอ่านคอมเมนต์ที่พี่ คนหนึ่งเขาลงไว้ที่แกทำอีซูซูอยู่อ่ะก็เป็นเพื่อนกันในเฟซเนี่ยแหละ คือบางคนเนี่ยไปคอมเมนต์ของพี่เขาเนี่ยบอกว่า ไม่มี Rough Terrain Mode มันก็ใช้งานได้มันก็ไปได้แต่ความเป็นจริงการมี Rough Terrain Mode เนี่ย มันช่วยให้ผ่านอุปสรรคได้โคตรง่ายเลยโดยที่ เราแทบไม่ต้องไปติดตั้ง diff lock หน้าเพราะว่าเราไม่ได้อาจจะไม่ได้ลุยหนักเนาะ diff lock หน้าอาจจะไม่ต้องใส่ก็ได้แต่ Rough Terrain Mode แม่งช่วยได้เว้ย มันช่วยให้ผ่านอุปสรรคให้ได้เพราะว่าเหมือนมันจะ คล้ายๆทำงานเหมือน diff lock อะ diff lock อะมันก็จะช่วยในการที่จะ ปั่นโคลนก็คือล็อกล้อคู่หน้าไม่ให้มันเป็นอิสระ เพื่อที่จะปั่นผ่านอุปสรรคในนั้นไปนะครับ อย่างเช่นของมิตซูที่มี Limited มาให้ด้วยเนี่ย Limited ข้อดีของมันก็แน่นอน มันคล้ายๆกับ diff lock แต่มันทำงาน กับตอนฝนตก กับตอนที่เรากลับรถกับตอนที่เราไปวิ่งบนดอยเนี่ยมันใช้งานร่วมกันกับพวก การลื่นไถล TSC เนี่ยทำได้ดีเลยนะถ้ามีพวกนี้ก็คือดีนะเพราะว่าผมเคยไปลองแบบเฟือง diff lock เลยเนี่ย ไม่ใช่เฟือง diff lock ครับขออภัยเฟือง Limited Slip เลยเนี่ยการทำงานของมันเนี่ยตอนเราไปลุยเนี่ยมันก็ทำให้ผ่านอุปสรรคได้ง่ายนะ ผมไม่ต้องกดคันเร่งเยอะกดเบาๆมันก็ไป ดังนั้นเวลาเราซื้อรถใหม่นะครับ เราก็ดูจุดประสงค์ก่อนว่าเราซื้อมาทำอะไร ขับไปเที่ยวที่ไหนนะครับ ถ้าสมมติว่าพอมีกำลังก็แน่นอนขับเคลื่อน4ล้อเลย เพราะรถยนต์ขับเคลื่อน4ล้อไม่ได้กินน้ำมันนะครับ มันกินน้ำมันเหมือนขับเคลื่อน2ล้อเลยนะครับ ไม่ได้ต่างกัน ถ้าเราวิ่งโหมด 2H ก็คือขับเคลื่อน2ล้อเหมือนกัน การอัตราบริโภคแทบไม่ต่างกัน แต่มันจะกินหนักก็ต่อเมื่อคุณไปใช้4 High 4 Low แล้วก็วิ่งทางแบบนี้เนี่ย อันนี้คือกินครับ โคตรกินเลย แล้วก็การบำรุงรักษาเนี่ยแน่นอนครับมันก็ต้องมีเพิ่มขึ้นมา เพราะว่าระบบมันเพิ่มขึ้น แต่คุณได้ประสบการณ์ในการขับขี่ที่มากขึ้นอย่างที่ผมมาเนี่ย ถ้าเกิดผมไม่ได้เป็นขับเคลื่อน4ล้อ คิดว่าผมจะมาทางนี้ไหม ในหน้าฝนผมบอกตรงนะ ต่อให้ฝนไม่ตกแต่มาในหน้าฝนผมก็ไม่มา เพราะอะไรครับ เพราะถ้าเกิดออกมาแล้วเจอฝนน่ะ คืออุปสรรค ที่สำคัญของผมเลยนะครับ มันเป็นความเสี่ยงเลย บางคนอาจจะแบบว่าเอ้ยขับ2ฉันไปได้ทุกที่ แต่ว่าขับ2ไปได้ทุกที่ที่ผมไปส่องบางคนน่ะ เขาไปกับแก๊งขับเคลื่อน4ล้อ งั้นคุณจะกังวลอะไรอ่ะ มีเพื่อนช่วยลากอยู่แล้ว ลองคุณไปคันเดียวสิ ไปติดคันเดียวคุณจะทำยังไงอ่ะ ดังนั้นถ้ามีกำลังก็ซื้อขับเคลื่อน4ล้อ แต่ถ้าไม่มีก็ขับ2แล้วก็ไปใส่ระบบเพิ่มเติมที่จะเอาไว้ลุยนะครับ ตอนนี้ก็ออกมาถึงปากทางละ ก็ถือว่ารอดปลอดภัยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ฟังจนจบนะครับ เรื่องนี้อาจจะไม่ได้พูดถึงเส้นทางนี้มากมายนะครับ ก็ถ่ายไว้ให้เป็นแนวทางว่าถ้าเจอฝนแล้วเนี่ย รถแบบไหนควรไปแบบไหนไม่ควรไป แล้วก็ แบบไหนไม่ควรเสี่ยงเลยแล้วกัน ที่จะไม่ควรไปทางนี้นะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ